เนี่ยของเราอ่ะ
ครับ
โอ้
เราย้ายไประยอง4 คนครับ แล้วก็ไปกรมศูนย์4-5 คน
เออเขาได้ตังค์ดีเล่นไปแล้วไม่ได้ตังค์
ครับ
แม่งเงินไปไหนหมด
ธรรมดาครับแหมเงินเขาดีกว่า
เงิ นแม่งไปถึงนักผู้เล่น
เป็นลูกล้ำหน้าก่อนครับจังหวะนี้
สปอนเซอร์ดีจะตาย เงินไปไหนหมด เขาบอก
ระบบของเรามัน อย่างลากลึกมานาน
เนี่ยสปอนเซอร์เงินดีจะตายเงินไปไหนหมด
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ขอสักแต้มหนึ่งแล้ววันนี้
กองเกิงกระเด็นหมดอะอีกแต้มหนึ่งอะโทรศัพท์ร่วงอยู่ข้างล่างหน
เอาแต้มเดียวพอแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ครับยิงระยอง4 ลูกก็ใช้ได้แล้ว
ได้อย่างงี้ดีแล้ว เขาเล่นดีจะตาย ไวซะเนี่ย มันเจาะตรงนี้เรื่อยเลยเจาะตรงนี้
แบ็คเรารั่ว
เนี่ย
เราเติมแบ็ค
สี่ลูกเลย ต่ออีกนาที2 นาที
เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับ โอ้ย ลำหน้า จะหมดแล้ว
ยันไม่อยู่
ต้อง5 นาที
ทด5 นาที
โค้ชตั้งห้าเลยโค้ชหาไปเยอะแยะงั้นมันไม่มีลูกอะไรเลย
นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บครับ
คนเยอะเลยแต่ยันไม่อยู่ เนี่ยแม่งไว
ไม่ไหวแล้วมันเจ็บหลายรอบแล้ว
กอง
ช่วงเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ5 นาที
มันไม่แตกอ่ะ
ข้างในอะ
ลุงรีบช่วยจับโทรศัพท์เลย เตะคว้าอยู่
โอ้โทษ ดูกล้องไม่ได้ ไม่พอใจไม่พอใจ
อะไร
ไม่พอใจพี่เหรอ
ไม่ได้ไม่พอใจ
จอจะ
ฝามันนะ น้องเขาปิดกันแบบนี้เหรอ
กดไม่ดี
อ๋อเอก็หมุนใหญ่เลย
ที่ต้องใช้กล้องอยู่
เอามาคืนทำไม
เก็บก่อนไงเพิ่งเอาออกมา สะใจเลยนี่แม่งโดนมาสองลูก
แล้วลงมาถ่ายนั่งรอตรงนี้นะ
เออ เราทุ่มเราทุ่ม3 นาทีเอง
เดียว
ใจเย็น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  เออ
มึงไม่ยกมึงโดนฝั่งนู้นด่าทันที
นิสัยไม่ค่อยดีนะเนี่ยคนพูดเนี่ย
ผู้หญิงอ่ะ ส่วนมาก
แต่ คนพี่ไปคุยกับผู้ชายวันนั้นที่ไปเราไปเจอเขาไม่มีปัญหาอ่ะคนนั้นเขารู้ว่าเกมมันคืออะไรไง
แม่ดังแม่ก็ดังหนูแหละ อะไรนะ
เฮ้ย เออ
เตะตายเลย ฮัลโหล หนูตะโกนด่ามัน แม่ถามอ้อมเลยนะอ้อมทำอะไรกินเปล่าวันเนี้ย โทรหามันดิทำเผื่อพรุ่งนี้เลย
ครับส่วนผลการแข่งขัน ที่อ่างทองนะครับ ก็อ่างทองเสมอกับเกตลูกทัพฟ้าไป2-2นะครับก็จบการแข่งขันแล้วด้วยครับ
งานเข้าแล้วอ่างทอง
ไม่มี ที่ไหนคือกับหนู แล้วแม่โทรหามันนะ แล้วโทรบอกด้วยจะได้ซื้อของเขาไปกินเลยอะไรยังไงอ่ะ
ฉะเชิงเทรา FC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผู้เล่นหมายเลข35เกรียงไกรฉัตรอุดมผลออกครับผู้เล่นหมายเลข4ชวนัทศรีถนอมวงศ์เข้าเล่นแทนครับ
หมดเวลาแล้ว เออ
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้ง2ทีมนะครับโอ้โหนี่เล่นกัน สูสีครับเสมอกันไป 4-4 นะครับฉะเชิงเทรา FC